แบร์นาร์โดซิลวาครับน่าจะพอก่อนนะครับล้มเลิกแผนที่จะไปบาร์เซโลนาแล้วครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็คงต้องว่ากันใหม่ซีซั่นหน้านะครับแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยล้มเลิกแผนที่จะไปบาร์เซโลนาครับในหน้าร้อนนี้ตามการรายงานของมาก้านะครับ กองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีอย่างแบร์นาร์โดซิลวาก็มีข่าวว่าสนใจอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาอย่างมากเลยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกับบาร์ซ่าเองครับที่พยายามเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการคว้าแบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยไปครองในฤดูกาลนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับบาร์ซ่าเนี่ยติดปัญหามากมายเลยทั้งเรื่องค่าเหนื่อยและการเจรจากับแมนซิตี้ทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นตามที่ต้องการล่าสุดครับเป็นนักข่าวจากมาก้าครับอย่างหลุยโรโคเนี่ยบอกว่าแบรนาร์โดซิลวาล้มเลิกความต้องการที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาแล้วในฤดูกาลนี้นอกจากนั้นแมนซิตี้เนี่ยจะไม่รับฟังข้อเสนอใดๆที่เข้ามาติดต่อขอซื้อกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีหลังจากนี้อีกแล้วนะครับโดยทางกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยแสดงความชัดเจนว่าแบรนาร์โดซิลวาเนี่ยเป็นกำลังหลักในทีมของตนเองณตอนนี้และนักเตะเนี่ยมีสัญญายาวไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันนะครับโอ้โหไม่อยากจะขายแล้วนะครับ ปิดประตูสู่บาร์เซโลนาสำหรับแบรนาร์โดซิลวานะครับยังไม่ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็รอให้อะไรมันเคลียร์ดีๆก่อนนะครับอะไรมาลงตัวกว่านี้ก่อนค่อยว่ากันใหม่นะครับตอนนี้ก็ล้มเลิกแผนที่จะไปบาร์ซ่าแล้วสำหรับแบรนาร์โดซิลวาก็อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ